คุณผู้ชมเหมือนหนูแบบไหมว่าเรามีปัญหาเรื่องยาสีฟัน หลอดยาสีฟันที่เราบีบไม่ออกบ้างบีบออกบ้าง บางทีอารมณ์เสียเนาะแต่สำหรับยาสีฟันวันเดอร์สไมล์คุณสามารถตัดหลอดแบบนี้ได้เลย พอตัดเสร็จเห็นไหมคือยาสีฟันยังอยู่เยอะมาก และยังสามารถใช้ต่อได้อีกหลายสิบครั้ง นี่คือความประหยัดตัวจริงเสียงจริงจากยาสีฟันวันเดอร์สไมล์ค่ะ ใช้เม็ดเล็กนิดเดียวนี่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 เท่ากับเมล็ดถั่วเขียว เอาเท่านี้พอไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แค่นี้แหละกำจัดกลิ่นปากได้อย่างตรงจุด และในหนึ่งหลอดนี้เนี่ยอัดแน่นด้วยสมุนไพรทั้งหมด สิบสอง ชนิดแบบเข้มข้นเลยหนูแหม่มใช้เป็นประจำ แล้วที่บ้านนี่ชอบมาก และที่สำคัญดื่มชากาแฟคุณคะ ฟันดิฉันขาวขึ้นทุกวัน อย่างนี้ดีกว่าให้ Wonder Smile เนี่ยดูแลเหงือก ดูแลสุขภาพช่องปากคุณหนูแหม่มจัดโปรให้เลย ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ